ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สี่สิบเจ็ด จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และกรุงเทพมหานครปริมณฑล เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง อีสาน กลาง ตะวันออก ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น ทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังแรงขึ้นนะครับ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝน หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ